สวัสดีครับเพื่อนๆ จุดกางเต็นท์วันนี้เรามาแกะซองหมวกกันครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ สีเขียว สีขาว แล้วก็สีเทา ส่วนที่เราสั่งมานี่ก็จะเป็นสีเทานะครับ แต่แนน จุดกางเต็นท์นะครับ สีมันออกเป็นทางสีกากีไปนะครับ ออกไปทางสีกากีไม่ใช่สีเทา ก็ถือว่าไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ เขามีตัวล็อกตรงนี้ด้วย มีเป๊ก ตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นประมาณลักษณะนี้ ก็เหมาะสำหรับงาน outdoor ทั่วไปนะครับ ราคา 250 บาท ค่าส่งอีก 50 บาทนะครับผม ช่วยสนับสนุนกัน จุดกางเต็นท์ โอเคครับ สวัสดีครับ